ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่ามีความคืบหน้าเหมือนกันนะคะก็คือกรณีของ P-Move ที่เรารายงานไปตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่ครม.นั้นเคาะมติออกมานะคะว่าจะรับเรื่องของ P-Move นั้นไปเดินหน้าต่อและต้องวางกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนวันนี้เรามีรายละเอียดของความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณประตู 5 ทำเนียบรัฐบาล พื้นที่ปักหลักการชุมนุมของกลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ P-Move ทยอยกันเก็บข้าวของสัมภาระกันแล้วนะคะนี่น่าจะเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าปัญหาของพวกเขาได้รับการตอบรับและกำลังดำเนินการแก้ไขแล้วค่ะ มีทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.นะคะที่ดูแลด้านความมั่นคงและเป็นประธานคณะกรรมการแก้ปัญหาหลีเป๊ะก็เดินทางไปพบกับผู้ชุมนุมยืนยันจะเดินหน้าต่อด้วยนะคะหลีเป๊ะเองก็จะเป็นตัวชี้วัดและเป็นโมเดลในการแก้ปัญหาที่ ได้ผลเห็นผลกันชัดเจนด้วยนะคะลองฟังบางช่วงบางตอนนะคะจากบิ๊กโจ๊กค่ะ
เมื่อวานเราเข้าครม.แล้วนะครับเดี๋ยวท่านนายกกลับมาก็จะลงนาม นะเมื่อลงนามแล้วก็จะเดินหน้าต่อนะครับในส่วนของมาตรา61นะ ที่กระทบชาวบ้านใช่เดี๋ยวพอท่านนายกลงนามแล้วผมก็จะลงไปเดินหน้าต่อนะครับก็ อะไรก็ตามที่เป็นคดีที่เกิดจากเจ้าที่รัฐ กระทำไปแล้วกระทบต่อชาวบ้านนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมลงไปสะสางให้ นะครับนะนะครับนะก็ขอให้สบายใจครับ ได้เดี๋ยวทยอยทำให้นะครับนะใจเย็นใจเย็นนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเรื่องรีเฟซเนี่ยก็จะเป็นโมเดลนะ
ก็ยืนยันนะคะว่าจะรับไปแก้ปัญหาให้และที่เห็นความคืบหน้าชัดเจนที่สุดในการแก้ปัญหาเรื่องนี้จากตัวแทนรัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐอยู่ระหว่างการประชุมร่วมกับตัวแทน P-Move ที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังจากเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมการแก้ปัญหากลุ่ม P-Move ในแนวทางการแก้ปัญหา 6 ข้อรวมทั้งการตั้งกรรมการ 5 ชุดอนุกรรมการรวม 7 ชุดด้วยกันนะคะคณะกรรมการ 7 ชุดที่ว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็คือคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาที่ดินทั้งระบบคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาสิทธิสถานะบุคคลคณะอนุกรรมการสิทธิที่อยู่อาศัยและการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะก่อนหน้านี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับตัวแทนนะคะโดยบอกว่าการหารือในวันนี้เป็นทิศทางสำคัญสำหรับการวางแผนและแนวทางในการแก้ปัญหารวมทั้งกรอบระยะเวลาของการแก้ปัญหาไปจนถึงการวางตัวชี้วัดหรือระบบเพื่อติดตามความคืบหน้าในการแก้ปัญหาในการขับเคลื่อนนโยบายของภาคประชาชนทั้ง 10 ด้านให้เกิดขึ้นจริงค่ะ
เรายืนยันว่าให้ท่านสุรเชษฐ์
ตอนนี้ทาง
บิ๊กโจ๊กเนี่ยทำงานชุดนี้ต่อ
ฝ่ายสำนักนายกนะครับก็ได้เตรียมรถไว้ให้พวกเราแล้วนะครับซึ่งจากที่เราได้ประสานไปนะครับ
นะครับเพื่อสานต่อที่มันใกล้จะจบแล้ว มันเป็นตัวชี้วัดเลยว่า
ก็จะไปส่งพี่น้องยัง
จะแก้ปัญหาของผู้มีอิทธิพลที่
ที่เป้าหมายต่างๆนะครับ
สามารถไปออกโฉนดในที่ดินสาธารณะทั่วประเทศได้ยังไงอันนี้ก็จะเป็นเคสตัวอย่าง
คอยอำนวยความสะดวกนะครับ ก็ถ้าไม่คืบหน้านะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะครับ
แล้วก็ที่อื่นๆก็จะ
เราจองพื้นที่ตรงนี้ไว้เลยนะครับ
เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าแก้ดีเป๊ะได้เนี่ยที่อื่นก็แก้ได้หมดครับ
เราจะจองพื้นที่ประตู5ไว้นะครับ
และแน่นอนว่าหลังจากนี้เนี่ยค่ะที่จะออกมาแล้วก็จะมีการแถลงกันในช่วงบ่ายก่อนที่จะ
ก็ขอเจรจาทั้งหมดนะครับจากที่ได้เข้า
แยกย้ายกันกลับเนี่ยค่ะก็น่าจะมีความชัดเจนและถึง
รับทราบ ครมทราบเป็นมติครม
แผน ของทิศทางแนวทางและกรอบระยะเวลาในการติดตามความคืบหน้าทางนโยบายและการแก้ไขปัญหาใช่ไหมคะ
อะไรต่างๆ ก็ดูความคืบหน้าหลังจากนี้นะครับถ้าหลังจากนี้เราไม่มีความคืบหน้า
ใช่ครับ
เราก็จะ
คือ
ระดมกันมาใหม่นะครับ
เราแถลงเที่ยงครึ่งเนี่ย
มาติดตามนะครับมาต่อติดนะครับปัญหาต่างๆของพี่น้อง
หลังจาก ตัวแทนไปประชุมเนี่ย ก็ต้องมีความชัดเจนนะครับว่าในอนุชุดต่างๆประชุมวันไหนอะไรยังไง
ที่ได้นำเสนอไว้นะครับ ว่าเวลา หลายปีนะครับที่เรา
เพื่อจะติดตาม อย่างทันท่วงที
รวบรวมตัวกันมานะครับนำเสนอกับ
ไม่ได้รอเหมือนที่ผ่านมา
รัฐบาลชุดต่าง
ขณะที่คณะกรรมการที่ขอให้แต่งตั้งเพิ่มเติม 5 ชุด ตอนนี้มีความคืบหน้าแต่งตั้งแล้ว 2 ชุดค่ะ เนื่องจากอีก 3 ชุดฝ่ายเลขานุการอยู่ในหน่วยงาน ซึ่งอยู่นอกเหนือจากอำนาจของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี แต่ก็ได้มีการประสานติดตามความคืบหน้าคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นทิศทางและสัญญาณที่ดีนะคะของกลุ่ม พีมูฟ ที่ปักหลักอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลต่อเนื่องนะคะ วันนี้สถานการณ์ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าการทำงานของรัฐบาลร่วมกับ พีมูฟ ต้องยอมรับว่าทำงานกันมาถึง 13 ปีแล้วนะคะ การเห็นความคืบหน้าและทิศทางที่ชัดเจนจึงถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างบวกทีเดียวค่ะ